เริ่มจากอาการเป็นเริ่มแรกจะเป็นที่ข้อเท้าครับ ปวด ปวดที่ข้อเท้าแล้วก็อักเสบบวมแดง
ค่ะ
ครับ เราเป็นโรคเก๊าท์
อ๋อ
เนี่ยผมทานไปได้ กล่องหนึ่งแล้ว เหลืออีกสองเม็ดก็จะหมดกบหมดกล่อง
อืม
ช่วยได้เยอะครับ มันคลายมันคลายได้เยอะครับ
อืม
ทำให้เรา เดินเหินได้คล่องขึ้นครับ
ค่ะ
เราก็จะทานตัวนี้ต่อเนื่องครับ อยากให้มันดีขึ้น เพราะว่าโรคเราที่เป็นอยู่เนี่ย เราต้องสู้สู้ทุกวันสู้สิบกว่าปีแล้วครับ
เราก็คิดว่า จะทำยังไงโรคนี้มันจะหาย งานก็ไม่ได้ทำ ตังก็ไม่มีอีก บางทีนี่ปวด หนักๆนี่เหมือนข้อนี่จะหลุดออกจากกันเลยปวดมากๆนี่ลงบันไดนี่ก็ใช้ ก้นลงตามบันไดเลย ปวดหนักๆแล้วก็ ถ้าไปมอเตอร์ไซค์นี่ก็ แบบว่าต้องให้เพื่อนคนที่ขับมอเตอร์ไซค์พยุงดีเก๊าท์ครับ ผมก็ซื้อมากิน กินกล่องแรก อาการก็ดีขึ้นแล้วก็เป็นกล่องที่สองที่สามไปแล้วก็อาการก็ดีขึ้น ตอนนี้หายปวดครับเพราะสามกล่องนี้หายปวดการที่บวมที่ที่มันเป็นมาที่ที่ผ่านมาเนี่ยเรากินแล้วก็ที่อันที่มันแดงที่มันบวมแล้วก็หายหายแล้วก็ยุบลงแล้วก็ไม่มีอาการงานก็ทำได้
ปวดข้อ ข้อเท้าแล้วกินไก่ กินหน่อไม้ ยิ่งปวดลุกไม่ได้หมอว่าเป็นโรคเกาต์ ยาก็ไม่หายฉีดกับเรา ประมาณเดินอะไรก็ไปยากอยากดีเก๊านั้นออกจากโทรทัศน์แล้วผมก็เลยมาซื้อมากินลองดูสองกล่องแล้วแต่นี้ไม่ปวดแล้วกินไม่ปวดหน่อไม้ก็ไม่ปวด
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ